สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกันตอนเช้าๆอีกเนาะค่ะเนาะเบิ่งแน่ค่ะ มีสินค้าเปิดกล่องมาใหม่ด้วยค่ะ หมูหมักนุ่มนะคะ ก็คือราคาที่100 บาทค่ะ ไส้อ่อนหมักกระเทียมพริกไทย100 บาท มาใหม่ๆด้วยค่ะเด้อ อันนี้ก็ ปลากระพงแล่เนื้อนะคะ เนื้อปลากระพงด้วยค่ะ100 บาทเหมือนกันนะคะ120 บาท ตรงนี้ค่ะออกมาใหม่ๆเลยค่ะยังไม่จัดเข้าตู้เลย แล้วก็ตามด้วย ดอลลี่นะคะนี่นะคะท้องดอลลี่นะคะ100 บาทค่ะ ดอลลี่100 บาท มีปูอัดนะคะปูจ้อด้วยนะคะ ปูจ้อแพ็คละ นี่ค่ะ ปูจ้อแพ็คละ65 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นท้องแซลมอนนะคะ อยู่ที่ราคา130 บาทค่ะ นี่ค่ะ มานะ แล้วก็หอยแครงค่ะ หอยแครงสดๆใหม่ๆเลยนะคะ160 บาทค่ะ กุ้งค่ะ มีกุ้งด้วยนะคะ มีกุ้งด้วย กุ้งตัวนี้นะคะ อยู่ที่ราคา280 บาทค่ะ กุ้ง300 บาท กุ้ง330 บาท หมึกกระดองเล็กนะคะ200 บาท หอม300กล้วย300ปูม้า330ค่ะ หอยลายกิโลละ50 บาท หอยนางรมตัวนะคะ ตัวละ65 บาทค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยบิ๊กๆเลยนะคะ เอาไปกินให้มันอร่อยเลยนะคะ อันนี้ก็กล้วยนะคะ กล้วยราคา200 บาทค่ะ หมึกสาย160 บาท สายใหญ่180 บาทค่ะ มีปลาร้านะคะ ปลาร้าจากเขื่อนลำปาวทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะกระปุกละ50 บาทค่ะ หอมแขกนะคะกิโลละ60 บาท พริกเผาถุงละ20 บาทนะคะ พริกเผาสดๆเลยนะคะสวยๆอร่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำยำ เอ้ยน้ำอะไรนะคะ น้ำสุกี้ น้ำหมูกระทะนะคะ น้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ อยู่ที่ราคาขวดละ30 บาทค่ะ หมูไฮโซ3ชั้นอยู่ที่ราคา130 บาทค่ะ ปูอัดเบนโตะ90 บาท หมูยอแท่งละ25 บาทค่ะ มีน้ำจิ้มปูอัดนะคะมีนะวาซาบินะคะถุงละ5 บาทเลยนะ อันนี้ก็คือน้ำส้มคุณนายแม่นะคะขวดละ25 บาท น้ำส้มขวดเล็กขวดละ15 บาทนะคะ แล้วก็มีน้ำยำ จะกินยำนะคะ สูตรใส่ สูตรไม่ปลาร้า85แล้วก็สูตรใส่ปลาร้า85 บาทนะคะ โอ้ไปน้ำแล้วก็หิวน้ำ แซ่บ กินแล้วมีแห้งค่ะ สินค้าเปิดตู้มีอะไรบ้างนะคะ นี่ วันนี้ค่ะมีหมูเด้งนะคะ แท่งเนี้ยยาวๆเลยนะคะ อยู่ที่ราคา60 บาท หมูเด้งปลาสลิดนะคะปลาสลิด แพ็คหนึ่งค่ะ1 กิโล200 บาทค่ะปลาสลิดนะ ไข่ปลาสลิดค่ะ ไข่ปลาสลิดอยู่ที่150 บาท เอ็นไก่ทอด130กระดูกหมูอ่อน130ผ้าขี้ริ้ว150ไส้อ่อน150นะคะ หมูบดนะคะ หมูบดอยู่แพ็คละ100 บาทค่ะ โอ้สินค้าเริ่มมีเยอะแล้วเนี่ย ค่ะ ถามหาอะไรได้หมดเลยนะคะ มีหมึกวงก็มีนะคะ หมึกวงแพ็คละ120 บาทค่ะ หมึกวงตัวนี้นะคะ120 บาทค่ะ ค่ะ หอยแมงภู่หอยแมงภู่ครึ่งฝานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา140 บาทค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะหมูสามชั้นสไลด์อยู่ที่ราคา160 บาทค่ะ ปลากระพงแล่นะคะ อยู่ที่ราคา120 บาทค่ะ ปลากระพงควักไส้120 บาท นี่ค่ะครบหมดเลยคอหมึกนะคะ อยู่ที่ราคา80 บาท นะคะสันคอสไลด์160 บาท เนื้อหอยลาย150เนื้อหอยเชลล์ เนื้อหอยเชลล์ไทยนะคะ140 บาท มีเชลล์ญี่ปุ่นนะคะ เชลล์ญี่ปุ่นอยู่ที่ราคา160 บาทค่ะ แล้วก็มีหมูต่างๆนะคะ หมู ครบหมดเลยนะคะ กินกับ สุกี้หมูกระทะนะคะ ครบหมดเลยนะคะ อยู่ในนี้ให้รีบมาแวะมาซื้อมาหาณสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ